ระหว่างนี้ข้างที่ผ่าฟันคุดไปอ่ะเลี่ยงการเคี้ยวของแข็งๆก่อนล่ะ จากนี้ถ้ามีเวลา อย่าลืมแวะมาขูดหินปูนนะ
แล้วถ้ารักแวะมา รักจะได้เจอพี่แพมไหมคะ
รอคอย Us ความรักของเรา
รัก
อยาก
จะไปหาหมอฟันอยู่แล้วอมลูกอมทำไมวะเดี๋ยวก็โดนหมอด่าหรอก
โดนด่าก็ดีจะได้มีเรื่องคุย
พี่บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าไปกินเยอะลูกอมอ่ะ
ก็รักชอบเวลาพี่แพมดุ
พิลึกคนนะเราชอบเหรอเวลาโดนดุอะ
รักรู้จักแพมด้วยเหรอ แกช่วยพี่จีบแพมหน่อยได้ไหม
ทำไมไม่กลับบ้านอีกอะ
รักมีของใจพี่แพม พี่กวีเขาอุตส่าห์วาดตั้งนานเลยนะ
แพมเขาชอบรูปที่รักวาดมากเลยนะ ช่วยพี่วาดรูปให้อีกหน่อยนะ
เออ ก็ได้
ขอบใจนะน้องรัก
พี่ฝากนี่ไปให้พี่กวีหน่อยสิ ขอบคุณที่วาดรูปให้ตลอดนะคะ
พี่แพมชอบรูปที่พี่กวีวาดมากเลยเหรอคะ
มันคือความสุขของพี่ในช่วงนี้เลยแหละ รักบอกพี่หน่อยสิ พี่สามารถไว้ใจพี่ชายรักได้ไหม
พี่กวีเป็นคนที่ดีมากๆค่ะ
หรือว่าพี่สารภาพกับแพมไปเลยดีไหมอะ
สารภาพตอนนี้เนี่ยนะ ไม่ได้
เรามักซ่อนใครบางคนไว้ใน playlist ที่เราชอบฟังของรักมีไหม คนที่รักซ่อนอยู่ในเพลง ทั้งหมดนี่รักเป็นคนวาดเหรอ ไอความรู้สึกแบบนี้ มันคืออะไรอะแพม
เราขอโทษ เราขอโทษนะพี่แพมที่รักโกหกแต่รักชอบพี่แพม
โอ้โห นี่คือคำตอบของพี่แพม
เย็นนี้รักขอไปส่งพี่แพมที่บ้านได้ไหมคะ ถ้าเป็นคุณแพมเดทแรกจับมือหรือจูบคะจูบค่ะ
อู้
อย่าบอกนะแพมว่าเธอไม่ได้ไปรักมันเข้าแล้วจริงๆใช่ไหม
พี่ชอบดวงตาของรักจัง
ตาพี่แพมก็สวยค่ะ
อุ้ย
ที่จริงพี่รู้มาตลอดแหละว่าแพมไม่ได้รู้สึกเหมือนที่พี่รู้สึก
อะไรที่มันพังแล้ว บางครั้งเราก็แค่ต้องซ่อมค่ะ ไม่จำเป็นต้องทิ้งหรือทำลาย
ถ้าวันหนึ่งคนที่เรารักไปรักกับคนในครอบครัวของเรา ทั้งสองคนจะทำไงล่ะครับ
พี่แพมไม่คิดว่าที่เรารู้สึกกันอยู่ มันเป็นเรื่องที่ผิดบ้างเหรอ
แต่พี่ไม่คิดแบบนั้นนะ รักคือสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิตพี่นะ
ใช่ไหม
ทาเล็บให้กันด้วย
ใจจะตาย
เราสองคนหนีมาอยู่ที่นี่กันดีไหม ค่ะรักรู้สึกว่าความรู้สึกที่เรามีให้กันตอนนี้เป็นเรื่องผิด และอยากจะยุติเรื่องของเรา พี่ยอมรับได้นะ
แอบขม
พี่ตัดสินใจแล้ว พี่จะไม่หลอกตัวเอง พี่รักรัก หวานกว่าแตงโมอีก พี่อยากใช้ชีวิตกับรัก
ชอบกินแตงโม
รักคะ
แล้วเราชอบมากคือการกอดท่าเนี้ย
ตื่นได้แล้วค่ะ
การกอดที่หันหน้าเข้าหากัน รักของเรา
ติดตามชม Us รักของเรา ทุกวันเสาร์เริ่มตอนแรก 18 มกราคมนี้ เวลา 2 ทุ่มครึ่ง ทางช่อง GMM 25 และรับชมพร้อมกันทาง GMMTV Official
ว้าว ว้าวมาก คือแบบว่าเป็นอะไรที่รอ เพราะว่า เป็นบทประพันธ์ที่แกชอบอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ รู้สึกว่าแบบ หูต่างสายงานกันอ่ะแกเป็นเด็กจบอาร์ต โอเค แบบคุณหมออะหมอฟันกับ artist น่ะ โอ้ น่ารักมาก เขียนการ์ตูนตาหวาน แต่เรื่องราวมันก็อีกแล้วแหละ bitter sweet bitter sweet นะคะไอ้ได้ดูแบบPilot เรื่องนี้แล้วก็เห็นมีหลายๆคนวิพากษ์วิจารณ์อะไรมาในเรื่องของการ cast ตัวแสดงโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะไม่สนใจเลย ก็ไม่สนใจก็เลี่ยงที่จะอ่านนวนิยาย เพราะว่าเขาทำก็เรื่องที่จะเลิกเลี่ยงที่จะอ่านตัวนิยายอ่ะ เพราะว่าเขาทำเป็น The Series ก็จะให้เกียรติของคนที่เขาตัดสินใจในการทำซีรีส์ เพราะว่าซีรีส์ไม่สามารถไม่ทำให้เหมือนในนิยาย 100% ทั้งหมดอยู่แล้ว อย่างเงี้ยมันแต่ว่าเนื้อเรื่องมันน่าสนใจตรงที่แบบ <laughs> อยากขุดหินปูน <laughs> แล้วก็แอบวาดรูปแล้วก็ส่งในนามของพี่ชายอ่ะ แต่ว่ารูปนั้นกลับทำให้คุณหมอแพม ใจฟูขึ้นมา แต่สุดท้ายก็มารู้ว่าเป็นดอกรัก ตามสิคะ <laughs> จัดรออะไร รออะไร เดี๋ยวรอดูกัน EP แรกวันที่ 18 นี้นะคะ ตื่นเต้น